สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะคะ ชาวราศีตุลนะคะสำหรับ channel นี้ก็จะหมายถึงผู้ที่เกิดในวันที่ 22 กันยานะคะ จนถึงวันที่ 21 ตุลาคมนะคะ channel ของเรานะคะ คลิปนี้จริงๆพยากรณ์ตามลัคนาเป็นหลัก แต่ว่าจะดูตามราศีก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ลัคนามันก็จะ cover ทุกเรื่องมากกว่านะ ราศีมันก็จะตรงในลักษณะของการงานนะคะเป็นหลักๆเนาะ การงานการเงิน มาดูกันนะคะว่าภาพรวมนะคะ ภาพรวมดวงของชาวลัคนาราศีตุลจะเป็นอย่างไรบ้างนะ อย่าลืมว่ามันเป็นคลิปการพยากรณ์เพื่อความบันเทิงนะคะ ให้ดูเป็น guideline เนาะ แต่ว่าอย่าไปซีเรียสอย่าไปจริงจังกับมันมากใช้วิจารณญาณนะคะ ขอดูภาพรวมชาวลัคนาราศีตุลหน่อย แล้วก็คลิปนี้นะ ออกมาสำหรับเดือนครึ่งนะคะ หมายถึงเป็นคำพยากรณ์สำหรับวันที่ 16 สิงหานะ จนถึงวันที่ 30 กันยานะจ๊ะ สัญญากันก่อนนะจ๊ะว่าอย่าจริงจัง อย่าซีเรียสเนาะ ใบแรก ไพ่ประจำตัวคุณคือ King of Wands นะคะ เดือนนี้พลังงานในการทำงานเต็มเปี่ยมเลยนะคะ ก็คือแบบว่าทำอะไรก็สำเร็จไปหมดละค่ะนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือมีไฟมี passion มีความเป็น leadership charismatic ก็คือมีเสน่ห์ในลักษณะของมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามก็ได้นะ ไพ่ไม้เท้าเป็นไพ่ลักษณะของธาตุไฟ เพราะฉะนั้นเดือนนี้คุณผู้ชายนะคะ จะรู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามมากเป็นพิเศษ คือมันดึงดูดอะออร่าพลังงานมันดึงดูดให้ เพศตรงข้ามเขาสนใจ จริงๆมันก็มีเสน่ห์มันก็ดีนะ มันหมายความว่าคนรอบๆข้างเขาก็จะเปิดใจช่วยเหลือ แล้วก็อยากจะทำอะไรให้เรา support เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากสนับสนุนเราอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะง่าย แต่ว่าโดดเด่นที่สุดก็คือในเรื่องของการทำงาน อันที่2คือเรื่อง passion ก็ได้เหมือนกัน passion มันได้หลายๆเรื่องนะ มันเป็นทั้งเรื่องของการทำงาน การชอบตัวเอง เดือนนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณกระฉับกระเฉง แล้วก็อยากจะทำนู่นนี่นั่นตลอดเวลา รู้สึกจะไม่ค่อยอยู่ ชอบอยู่นิ่งๆนะคะ รวมถึงเขาเรียกว่าอะไรอะ แต่อันเนี้ย มันก็หมายถึงกิจกรรมแบบ 18 บวกได้เหมือนกันนะ ไปที่2นะคะ เป็นไพ่3เหรียญ 3เหรียญตามมานะ 3เหรียญพูดถึง เรื่องของเงินทองนะคะ เนี่ย การเงินนะคะ ได้มาจากการทำงานเป็นหลัก art แล้วก็ collaboration นะคะ การเงินได้มาจากงานฝีมือนะคะ งานออกแบบคนที่ทำงานเฉพาะด้าน งานฟรีแลนซ์เนี่ยจะโดดเด่นเป็นพิเศษ คุณก็จะได้ลูกค้าเข้ามาอีกเรื่อยๆ อย่างแน่นอน 3เหรียญคือมาเรื่อยๆ มาตลอด มาก้อนเล็กๆ แต่ยังไงก็ไม่ขาดนะคะนะการเงินมาจากการทำงานแล้วก็มีเขาเรียกว่าพันธมิตร connection ต่างๆ เพื่อนเราแนะนำงานมาให้ แนะนำลูกค้ามาให้แบบนี้นะ มันพูดถึง collaboration คือการร่วมมือด้วย นะฮะ การสนับสนุนจากคนรอบข้างนั่นเอง ทำให้การงานและการเงินของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ใบถัดมานะคะ Magician อันนี้เป็นไพ่ของการสื่อสารการประสานงานราบรื่นนะคะไม่มีอะไร คือถ้าไม่มีอุปสรรคอะไรมา เขาเรียกว่าขวางกั้นหรือหยุดยั้งความสำเร็จของคุณได้เลยแหละในเดือนนี้โดดเด่นมาก Magician มันก็จะเป็นสื่อในเรื่องของงานออนไลน์ก็เด่นเหมือนกันนะคะ การประชุมออนไลน์อย่างเงี้ยจะทำให้มันได้ผลงาน แล้วก็การนำเสนอผลงานออกสู่สาธารณะมองว่ายังไปได้ดีนะคะ หมายความว่าการนำเสนอผลงานแบบคือยุคนี้มันทำงานที่บ้านใช่ไหม และคุณต้องนำเสนองานให้กับคนอีกฝั่งหนึ่งที่อยู่ไกลๆคุณเนี่ยมองว่ามันจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีนะคะ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะในสิ่งที่คุณไม่เคยลองทำหลายๆคนอาจจะไม่เคยเริ่มประชุมออนไลน์หรือว่าเริ่มเรียนออนไลน์อะไรเงี้ยนะคะในวิชาใหม่ๆนะคุณจะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่คุณอาจจะไม่เคย experience มาก่อนด้วยก็ได้ Magician ก็คือสิ่งที่คิดไว้มันจะถูกทำให้มันเป็นรูปเป็นร่าง แล้วก็มีเกณฑ์ในการเริ่มต้นในช่วง 1 เดือนครึ่งนี้อย่างแน่นอนนะคะ มองว่าถ้าใครทำงานฟรีแลนซ์ให้ไปหางานไกลๆนะ รับงานจากต่างประเทศ รับงานจากต่างจังหวัด รับงานจากทางไกล แล้วก็เน้นเป็นงานออนไลน์ คุณมีเกณฑ์จะได้เงินก้อน แล้วมีเกณฑ์จะได้งานใหญ่ มีเกณฑ์จะได้งานใหม่ เป็นงานที่เรียกว่า คุณอาจจะไม่เคยทำมาก่อนนะคะนะ แต่คุณจะได้มันนะ ต่อมา สักครู่นะ ขอเปิดให้ครบดีกว่า เท่าไหร่ละ อีก3ใบ อีก3ใบ 4เหรียญนะคะ King of Coin โอเค ในลักษณะของ partner หุ้นส่วนนะคะ แล้วก็เพื่อนที่ทำงาน ก็มองว่ามันไม่ได้มีปัญหานะคะ แต่ถามว่าโชคดีไหม ก็มีโชคนะคะ มีโชคอยู่เหมือนกัน เขาก็จะนำข่าวดีนำพา เขาเรียกว่าข่าวดีในเรื่องของการเงินการงาน มาให้กับคุณนั่นแหละ แต่ว่า มีเกณฑ์ที่จะ มีเกณฑ์ได้งานใหม่ด้วยนะ ชาวราศีตุลจ้ะ ชาวราศีตุลมีเกณฑ์ได้งานใหม่ หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะเดินทาง แล้วเขาเรียกว่าเดินทางแล้วจะได้พบกับสิ่งดีๆ เดินทางแล้วจะมีโชคทางด้านการเงิน แล้วก็เดินทางแล้วก็จะได้รับคำตอบที่คุณตามหามาเนิ่นนาน ไม่ว่าจะเป็นคำตอบให้กับชีวิต คำตอบให้กับเรื่องของการทำงาน ถ้าใครมาถึงทางตันแล้วอ่ะ อยากให้คุณลอง เขาเรียกว่าไปทางใหม่ที่คุณไม่เคยไปดู อันนี้คือการออกผจญภัย การออกไปนอก comfort zone ลองทำสิ่งที่คุณไม่เคยทำ คล้ายๆกับลองวิธีที่ลองไปตายเอาดาบหน้า หรือลองวิธีใหม่ๆดูนะ แต่ว่าในเลือกลักษณะของการลองอ่ะ มันเป็นไปเพื่อการเติมความฝันให้มันสำเร็จ เนาะ แต่ในการเดินทางครั้งนี้คุณไปด้วย passion และคุณรู้อยู่แล้วว่าเป้าหมายในการทำงานของคุณคืออะไร ให้คุณไปตาม intuition ของคุณเลยนะ คุณลงมือทำนะคะ มันจะได้รับผลสำเร็จอย่างแน่นอน ไพ่ใบสุดท้ายมันมี The Star ด้วย เรามี King of Coin นะคะ มันมีเรื่องของความสำเร็จเงินทองชื่อเสียงการงานที่มันเป็นชิ้นเป็นอันด้วยนะ มีไพ่4เหรียญขึ้นมาช่วงนี้การทำงานเขาเรียกว่ากับ partner หุ้นส่วนเนี่ย คือเหมือนทำงานคนเดียวซะมากกว่าเนาะ แต่ยุคนี้มันก็ work from home นั่นแหละนะ ถึงเราจะ collaborate กันแต่มันก็ยังแบบเป็นทางไกลนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นว่าไม่ค่อยได้มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆรอบข้างสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็มีกับคนไกลนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็น online meeting อะไรแบบนี้นะ การงานนะคะสำหรับคนที่ทำงานประจำถ้ายังอยากอยู่ที่เดิมถามว่ามันมีความมั่นคงไหมก็ตอบเลยว่ามันมีความมั่นคง แต่ตัวคุณน่ะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณอยากย้ายนะ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณอิ่มตัว แล้วก็ทำงานกับที่เนี้ยมาสักพักจนแบบทำเก่งเกือบจะทุกอย่างแล้ว แต่รู้สึกว่ามันเจอ limit ทางด้านเงินเดือน คุณเหมือนคุณจะอยากย้ายไปที่ใหม่ นะ ถ้าคุณย้ายไปที่ใหม่แล้วไปที่ไกลๆนะคะเขาเรียกว่ามันต้อง move อะ move บริษัท หรือว่าอาจจะต้องย้ายบ้านเนี่ยบอกเลยว่ามันมีเกณฑ์ที่จะได้งาน แต่ได้งานจากไหนนะคะ 1 ได้งานจากโปรไฟล์ของคุณนั่นแหละค่ะ experience ของคุณนะ มันโดดเด่นมากว่ามันมีคนสนใจนะคะ แล้วก็สนใจอยากได้คุณไปทำงานด้วย อันที่ 2 ได้มาจากการแนะนำมาจาก connection คนรู้จักของเพื่อนคุณเนี่ยแหละค่ะ คือเขาค่อนข้างที่จะมั่นใจในตัวคุณนะ เขาก็เลยชวนคุณไปทำงานด้วย เขาเห็นคุณทำงานเก่งนะคะ ก็จะออกมาในรูปแบบนี้มากกว่า ดูซิ มาดูเรื่องของการเงินกันบ้างดีกว่า เหมือนมีโพยจดไว้ขอดูแป๊บนึงนะ การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ มีเกณฑ์ได้เงินก้อนบอกไปแล้วเนอะโชคลาภอันนี้ไม่เห็นนะคะ โชคลาภแบบจากการเสี่ยงดวงอันนี้จะยังไม่เห็นแต่ว่าโชคลาภลักษณะที่คุณได้มาในช่วง1เดือนครึ่งนี้จะเป็นโชคจาก connection จากคนรู้จักที่เขาจะเอาข่าวดีมาบอกคุณเอาสวัสดิการสิทธิต่างๆมาบอกคุณนะคะ ในเรื่องราวเหล่านั้นมากกว่านะมีไพ่ Lover อยู่ในตำแหน่งเนี้ยแล้วติดกับ The Star แล้วก็มีไพ่เงินด้วยเห็นปะเนี่ยธุรกิจออนไลน์ธุรกิจเครือข่าย ธุรกิจที่ติดต่อกับต่างชาติมีโอกาสได้เงินก้อน ไม่ว่าจะเป็น Export Import Pre-order อะไรในกลุ่มนี้นะคะ มันมีเกณฑ์ได้เงินก้อนเข้ามา ถ้าใครทำอยู่แล้วนะคะ Speed up เข้า แล้วเดือนนี้เนี่ยจริงๆการเงินดีนะ ไม่ลำบากเลยนะคะ การเงินเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะได้มาจากของสวยๆงามๆด้วยเหมือนกันนะ คือเครื่องประดับอะไรที่ดูดีมีมูลค่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันดูโอเคมากถ้าเกิดว่าเขาเรียกอะไรนะเหมือน นำเข้าอย่างเงี้ยนะ pre-order อย่างเงี้ยนะก็จะอยู่ในกลุ่มนี้นะคะ ต่อมาเป็นเรื่องของอะไรนะ การงานดีแล้วเนาะคนที่ทำกิจการส่วนตัวอันนี้ก็จะเหนื่อยๆหน่อยนะเนี่ยรู้สึกท้อแท้เหมือนกันนะแต่ถามว่าพยุงไปไหวไหมไหวนะไหวอยู่นะคะแต่คุณจะต้องออกแรงเยอะนิดนึง จะต้องออกแรงเยอะนิดนึงนะคะเพราะว่าคือขอให้เชื่อมั่นตัวเองนะคะ แต่ว่าอยากให้มีแผนเพิ่มนิดนึง เพราะว่าในไพ่ 12 ใบเนี่ยคุณไม่มีไพ่ดาบเท่าไหร่ มีแค่ไพ่ Magician ดังนั้นเนี่ย หากคุณจะต้องประคับประคองกิจการเน้นเลยนะสำหรับคน ที่เป็นเจ้าของของดวงเนี้ย ต้องวางแผนให้มันชัดเจนนิดนึง อย่าทำอะไรด้วย คืออย่าทำอะไรเร็วเกินไปนะคะ อย่าประมาท อย่าประมาทคืออย่าคิดว่าเอาประสบการณ์อย่างเดียวเราไม่วางแผนไม่ได้ ขอให้คุณเพิ่มการวางแผนเข้ามา แล้วคุณจะเก็บได้ทุกเม็ด คุณจะผลักดันกิจการของคุณไปรอดแล้ว รอดแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดี แล้วก็ฟื้นขึ้นมาได้ตังค์ด้วยนะจ๊ะ เพิ่มอีกนิดเดียวนะคะ เพิ่มแค่การวางแผนให้สมเหตุสมผลการทำบัญชีอยากจะให้คุณรอบคอบนิดนึงนะ บางทีอาจจะมีการตกหล่นแล้วก็มี blind มีไม่ได้ลง มีหายไป มี missing มีหายไปด้วยนะคะ แต่มันไม่ถึงกับมีเกณฑ์โดนหลอกโดนโกงอะไรขนาดนั้น มันไม่มีนะ แต่ว่าเรามาระวังอย่าประมาทดีกว่า เพราะว่าไพ่มาเยอะบางทีอาจจะทำให้เรา เขาเรียกว่าเร็วไปนิดนึงแล้วก็อาจจะเกิดการผิดพลาดได้ง่ายในเรื่องของ detail เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะ ความรักกันบ้าง ความรักความสัมพันธ์คนโสดนะคะ คนโสดมีเกณฑ์ได้แฟนไกล มีเกณฑ์ได้แฟนแก่ นะคะเนี่ยมันมีไพ่ Lover ขึ้นเห็นไหม มี Lover มี Eight of Cups นะคะ การเดินทางเขาเรียกว่า พบคนถูกใจจากแดนไกล นี่ แล้วก็ เป็นตัวคุณเองด้วยนะคะ อาจจะอายุมากกว่าเขา หรือเขาอาจจะอายุต่างจากคุณก็เท่านั้นเอง แต่โดดเด่นว่าเป็นคนแดนไกลนะคะ แล้วก็คล้ายๆกับว่าถ้าใครกลับบ้านเกิดของตัวเอง คุณมีเกณฑ์ได้พบรักด้วยอีกเช่นกันนะคะ นะ ประมาณนี้ แต่ว่ามันก็จะได้มาเจอคนถูกใจ ได้มาเจอคนเก่าๆ แต่มันอาจจะยังไม่ค่อยได้คบนะ เพราะว่าเหมือนคนนั้นน่ะ เขาก็ยัง 50-50 อยู่นะคะ เขายังไม่ได้รู้สึกว่าจะเปิดใจอะไรกับคุณสักเท่าไหร่ เขาเห็นคุณเป็นคนที่ทำงานเก่ง คือตัวเขาก็ค่อนข้างปิดกั้นตัวเองในเรื่องของความรักเหมือนกัน แล้วเขาก็ดูว่าตัวคุณน่ะ คุณคือประมาณว่า <laughs> เขาก็ดูคุณไม่ออกนะ คือถ้าคุณอยากจะคบใครในช่วง1เดือนครึ่งนี้ คุณจะต้องบอกออกไปนะ แล้วก็อย่าเข้าหาเร็วจนเกินไป เขาตกใจนะคะนะ เดี๋ยวเขาหนีนะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แม่หมอว่ามันยังไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่มันยังคงรัก ยังได้คุยกัน แล้วก็ keep in touch กันอยู่เรื่อยๆ ยังคงมีเรื่องราวของการงาน มีเรื่องราวของอาชีพ หรือว่าสิ่งที่พวกคุณจะต้องปรึกษาหารือกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องความสามารถงานอดิเรก แล้วก็เรื่องไลฟ์สไตล์พวกนี้นะ มันยังคงคุยได้อยู่ แต่ว่าด้วยความไกลตัวเขาก็เลยแบบ ยังไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ว่าจะไปต่อดีหรือไม่ดีนะคะนะ ก็ได้แต่ keep in touch กันอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ แต่ตัวคุณเนี่ย บางทีถ้าคุณใจร้อนคุณก็อาจจะแบบว่าเมินแล้วก็เทเขาไปได้ง่ายๆเหมือนกันนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะ ส่วนเรื่องคู่ คนมีคู่ความรักก็ยังคงมั่นคงนะคะ มีความเห็นอกเห็นใจ มีความเข้าใจ มีความคิดถึงกันอยู่ แต่ดูแล้วคุณน่ะ ก็ เหมือนจะเน้นการทำงานซะมากกว่า ช่วงเนี้ยมันก็เลยจะไม่ค่อยหวาน มันไม่ค่อยโรแมนติก บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ที่บ้านมันก็โซโซมันเหมือนเพื่อนร่วมบ้านนะ ยังไงก็กระตุ้นความหวานนิดนึงนะคะ เติมความหวานมีการออดอ้อนเอาอกเอาใจกัน นิดนึงก็แล้วกันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์กลับมาดีนะคะ แต่ตอนนี้มันก็ดีอยู่แล้วนะ แค่ไม่หวานเท่านั้นเองนะ มันดูเงียบๆอะนะ ประมาณนี้ คนโสดเจอคนถูกใจบอกไปแล้วเนาะเรื่องของสุขภาพ สุขภาพมีไพ่ The Star ถือว่าโอเค นะไม่แย่เท่าไหร่ มีเรื่องของเวลาคุณเดินทางเนาะระวังหกล้ม ประมาณนี้แหละที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรที่อันตรายนะคะอยากให้เรามาระวังเรื่องของการเดินทางการหกล้มเฉยๆนะสองใบนี้เท่านั้นเองนะ ก็มาดูคำแนะนำกัน คำแนะนำพิเศษสำหรับชาวลัคนา ราศีตุลจ้ะ ในช่วงนี้หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยคำแนะนำพิเศษหนึ่งถ้วยมันจะมีโชคดีมันจะมีข่าวดีอ่ะมันจะมีข่าวดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คุณอาจจะได้เจอกัลยาณมิตรใหม่ๆนะคะรวมถึงคนถูกใจในเรื่องของความรักด้วยคนที่เป็นที่พึ่งพาทางใจ judgment ข่าวสารที่รอคอยจากคนรักนะคะก็จะมีข้อความดีๆส่งมาถึงคุณอย่าลืมว่าคลิปนี้เป็นคำพยากรณ์จากวันที่16 สิงหาใช่ไหมถึง30 กันยาคุณอาจจะได้รับของขวัญคำอวยพรวันเกิดจากคนที่คุณรักนะคะจากมิตรสนิท มิตรสหายสนิทของคุณทั้งหลายด้วยรวมถึงนี่ได้ของขวัญอะไรที่มันดูมีค่ามีคุณค่าทางใจและอาจจะมีมูลค่าทางวัตถุด้วยนะคะ ก็มีเกณฑ์ได้โชคทางการเงินค่ะสำหรับคำแนะนำพิเศษของเรานะ ถ้าสมมุติคุณปรารถนาที่จะเขาเรียกว่าถ้าไปติดต่อเรื่องการเงินอยากได้ความช่วยเหลือจากใครไปขอเครดิตสินเชื่อหรือว่าขอความร่วมมืออะไรใดๆนะคะคุณจะได้รับมันขอให้เพียงคุณเอ่ยปากออกไปแล้วก็พูดจาดีๆนะคะพูดจานิ่มนวลนะคะแม่หมอว่าคุณจะได้รับผลตอบรับที่ดีนะคะ Security ไพ่บอกมาบอกว่าจริงๆการเงินของคนราศีตุลในเดือนนี้มันมี security นะมันมีความมั่นคงแต่อย่างไรก็แล้วแต่มี High Priestess อยู่ตรงนี้อย่าใช้เงินตามใจให้มากนะคะแม้ว่าเราจะมีเงินเยอะก็เก็บออมนิดนึงนะแต่เขาออกมาบอกแหละว่าก็มีความมั่นคงอยู่นะคะอยากให้คุณสบายๆนะใช้ชีวิตไปอย่างมั่นใจและไม่ประมาทนะคะ และนี่ก็เป็นคำพยากรณ์ทั้งหมดของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ